อันนี้ตำหมูกรอบนะครับตำหมูกรอบนี่แซ่บมากมากินเทื่อหนึ่งติดใจครับเลยสั่งอีก หอมปลาแดกบักคักเลย นี่ มาเบิ่งตีนไก่ครับ ซุปเปอร์ติเขาเขาเอาคางได้ครับผมตอนนั้นคางนี้เลยขีบง่าย ซุปเปอร์ตีนไก่ครับเบิ่งครับเอ้ไหนการครับ จอด เออ ครับ นี่ก๋วยจั๊บ ซี่โครง ผัดต้มเล้งนะครับ สุดๆครับ อืม ผักครับแซ่บครับ ผู้ใดมักตำบักหุ่งกับหมูกรอบมาครับ อืม อือละลายในปาก อืม ละลายในปากเลยครับ ยังแซ่บเลย หมูกรอบครับ ตำแซ่บอีหลี นี่ใบหัวหอมหอมเปรย์ สดครับ ต้องสดต้องสด อืม แซ่บครับ ฮะ สวัสดีครับมื้อนี้มาสารคามครับมาร้านราชาก๋วยจั๊บอ่าร้านก๋วยจั๊บที่มีชื่อดังมากๆในจังหวัดมหาสารคามอยู่กับพี่ตุลครับเจ้าของร้านราชาก๋วยจั๊บทรงบวนสวัสดีครับไอ้ ทรงบวนก็ดีนะครับแท่งบอลก็ดีเอาบ่แมนครับทรงบอลก็ดีครับ <laughs> พาเด็กน้อยไปเตะบอลอันนี้คือหลานน้อยครับหลานน้อยอ่า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับกวางแล้วสวัสดีครับกวางแล้วสวัสดีครับเดี๋ยวขออนุญาตสัมภาษณ์ป้าป้าหน่อยนะสัมภาษณ์พ่อหน่อยนะครับ
สวัสดีครับก็ก่อน
ครับก่อนแล้ว
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
ครับอ่าไปเล่นกับพี่ก่อนนะ โอเค
ไปที่ตามเอายินเลยเอายิน
เดี๋ยวนี้ก็ได้อ่ะ อ่าโอเค ไอ้เปิดร้านมาด้วยหรอวะ เปิดมาจากปีละมาอยู่เอาพี่ตุนเป็นคนไหน
คนอุบลแต่จักจัก
คนคนอุบล
ประมาณยี่สิบกว่าปีเลยเนาะ
ยี่สิบกว่าปีมาปีที่สองเลยเนาะ
ประมาณนี้สี่สอง
มาปีสี่สองจำได้ตอนนั้นเรียนผมเรียนอยู่พละพี่ตุนมาเปิดอยู่หลังโดมนะ
มาดูด้วยดูด้วย
เป็นร้านก๋วยจั๊บร้านแรกครับอยู่หลังโดมตะกี้ที่มีโดมอยู่ถนนเส้นศรีสวัสดิ์เนาะอ่าหรือเส้นศรีสวัสดิ์ครับ ฉายาเพิ่นว่า โกหลังโดมนี่แหละครับโกหลังโดมตัวจริงครับ <laughs> ก๋วยจั๊บนี่แซ่บมากครับขึ้นซื้อหรือซ่า ที่ใดของร้านคือยังไง
เส้นเส้น
เส้นเอง
เส้นเหนียว
เส้นเหนียว
เส้นเหนียวเส้นเหนียวตีนนุ่ม
เหนียว เส้นเหนียวตีนนุ่ม เส้นเส้นเหนียวตีนนุ่มอ๋อ เหนียวนี่ เอารถสิบล้อมาลากครับบ่ขาดนะมั้งครับ <laughs> เส้นเหนียวตีนนุ่มนะครับ
เส้นเหนียวตีนนุ่ม
น่องไก่เพิ่นนี่แซ่บโดยเฉพาะต้มเล้งนะครับเมื่อวานผมทายผมทายไปเบิ้งอ่า ตำหมูกรอบเห็นไหม ตำหมูกรอบแซ่บ น้ำปลาร้านี่แซ่บ เปิดจะม่วงหอดจะม่วงไง
เอ่อเปิด ปกติแล้ว แต่ก่อนเปิด แต่แต่เริ่มต้นเนาะเริ่มต้นเปิดมัน สี่โมงแลง
สี่โมงแรง
จนฮอดแจ้ง
จนฮอดแจ้งโอ้ปาด
ที่นี่
เจ้าบ่รับบ่นอนไว้
บัดที่นี่ต่อมาก็ มาปรับเวลาใหม่
อ่าปรับเวลาไหม
เออปรับเวลาตามสถานการณ์มัน
โควิดมา
มันก็ก่อนก่อน ก่อนโควิดแล้วย้ายมาอยู่นี่
อ่า
ย้ายมาอยู่ร้านนี้ร้านร้านนี้ มันก็ คือเรามีภาระหลาย
ครับ
หลายอย่างต้องตื่นแต่เช้าพร้อมมันก็เลยต้องปรับเวลาใหม่
ปรับเวลาไหมเบิด
แม่นอีกอย่างหนึ่งอะแต่ก่อนขายแต่ยามคืนเนาะ
ครับ
ฮอดดึกฮอดแจ้งจั่งซี้ ทีนี้มันเป็นมีปัญหาคือจั่ง เราเริ่มอายุหลายขึ้น มันเริ่มวุ่นวายแล้ว
ฮะ
เออเด็กน้อยมันเมาแล้วมันบ่ค่อยรู้เรื่องคุยกัน
โซนซานโซนซาน
เออเราก็เลยมันก็เป็นเนาะเราบ่มันเราบ่เรามีความรู้สึกม่วนนำมันคือแต่กี้
อ่า
เราเลยโอ้หยับขยับเวลาขี้คร้านว่าง่ายขี้คร้านเว้ากับเขา
อ่า
เขาเมาเขาเว้าคนละเรื่องกับเราจั่งซี้นะ
อ่าอ่า
ก็เลยอยากขยับเวลาลงมา
อ่า
ฮอดเที่ยงคืน
พอเที่ยงขึ้น เที่ยงวันยันเที่ยงคืน
บัดทีนี้ บัดฮอดเที่ยงคืน ตอนนี้ตอนนี้ฮอดฮอดเที่ยงวันตอนนี้ขายขาย เริ่มขาย บ่ายสามฮอดฮอดเที่ยงคืน
อ่าเริ่มขายบ่ายสามโมงเที่ยงคืนแขกไปไทยมาไผวะมาสารคาม มากินเบิ้งครับก๋วยจับ
แต่ว่า วันที่ยี่สิบเอ็ดนี่ยี่สิบฮอดยี่สิบเอ็ดที่ฮอดนี่
ยี่สิบเอ็ดที่ฮอดนี่
ว่าสิเปลี่ยนเวลาจะขยายเวลาบัดนี้
ครับ
ขยายเวลาจาก เที่ยงวันยันเที่ยงคืน
เริ่มยี่สิบเอ็ดกรกฎาคมนี่เนาะ
เนี่ย มื้ออื่นมื้อนี้ล่ะ
เอื้อนมือฮื้อนี่นะครับ
เริ่ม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 จากห้าโมง
จะได้ อ่าหาโมง
ห้าโมงเช้า ฮอดเที่ยงคืน
หอเที่ยงคืน กะ มึง ไผผ่านมาทางสารคามอยากกินก๋วยจับต้มตีนมาหัน ละลายในปาก
มันก็มีเบิดทุกซึ่งมีข้าวเอ่อมีอาหารตามสั่ง
อาหารตามสั่งก็มีอ่า
เอ่อมีส้มตำ
ตำบักหุ่งส้มตำ
ก๋วยจั๊บ
ก๋วยจับมามีทุกอย่างที่เป็นตามสั่งเนาะ เครื่องดื่มก็มี นั่งได้สบายตอนนี้เขาก็เปิดแล้วเนาะเปิดให้เฮ็ด ให้กิจกรรมทุกอย่างได้เริ่มแล้ว ก๋วยจับเป็นถุงสั่งไหนบ่นี่ เห็นผมไปทายมามา
จับเป็น แม่น มีแบบมีแบบสำเร็จ
แพ็ค อ่าบอกเบอร์โทรเนี่ยผมเขาเนี่ยว่าหาคนอยากสั่งหาผู้ใดเห็นเราอยากสั่ง
ศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่
สามศูนย์หก
สามศูนย์หก
สี่หกสี่หก
สี่หกสี่หก ไอ้ไส้เราบอกว่าเก่งเลยครับต้องบอกต้องโกง <laughs> ถามว่าเฮ้ยกูบอกอียังไงมาตลอด
บ่ค่อยบ่ค่อยถนัดปานใด
ว่าใครแต่ละเรื่องว่าผมนะครับ กะ พี่น้องแขกไปไทยมาผู้ใดสนใจนะครับตามเบอร์โทรเดี๋ยวผมจะขึ้นให้อีกเทียหนึ่งข้างล่างนี่นะครับนะครับข้างล่างเนี่ยผมจะขึ้นให้อีกเทียหนึ่ง แล้วก็ โทรมาสั่งได้ มีส่งไม่ได้ส่งแพ็คส่งน้ำจังหวัดต่างๆได้ อย่างสีนะครับแซ่บมากๆเอาขอขออนุญาตแล้วครับลานะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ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  สวัสดีครับโอ้ทำไม
ไป ไอ้ไปไอ้ไปเรียนนั่น
เอาไปเลยไปเลยไปเลย
ครูอยู่ในห้อง สอนภาษาอังกฤษ
แพ็คแพ็ค
ใส่จิตวิทยาบอกกับเด็กน้อยว่า
ยังแสบเลยครับ
เห็นว่ามาไปเรียนอยู่บ้านเจ้าของ
สาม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 อันร้อย
แต่ว่าบอก
สามอันร้อยสามอันร้อย
แต่ว่า
สามอันร้อยอร่อยมันต้มเองที่บ้านครับ
บ่เรียน
นี่ครบทุกอย่างครับเครื่องปรุง
บ่ทำนองว่าบ่ได้
เครื่องปรุงมีครบทุกอย่าง
ว่า
สนใจสั่งได้ครับโทรได้เบอร์โทรมี
บอกว่านี่ล่ะ
โอเค
แต่บ่ได้ว่า
อร่อยครับแซ่บ
ถึงบอกถึงคะแนน
โอ้แทงเลย ขอบคุณครับ
จ้าเอ๋สวัสดีค่ะ
กลับบ้าน
อยากไปเรียน
กลับบ้านครับกลับบ้านกลับบ้าน
หมอให้เรื่องนี้ของบ่ได้คะแนน
โอเค